พี่ลงโน่น
สบายดีพี่น้องสบายดียามค่ำเลยพี่น้องเอ้ยจักทุ่มนะอีแม่อีแม่ยังเปิดสนั่นอยู่พี่น้อง
หายไปสอง แบบ
อีแม่ท่าหนางามงามเลยก็จะถามว่าไปเล่นมนต์ลำเรื่องเท่าไหร่นะเนาะ
อืมสบายดีพี่น้อง ไปเยี่ยมไปงานไปงานซ้อนกระแต
ปนูผู้ หน้าคุณแม่นั้นเลิศมากเลย
แต่โอ้ยพวกกัน
หายันแม่มากระหลอกพบจะอยู่แม่เอ้ย ปิ้งเป็ดอีเลยพี่น้องเอ้ย
พวกกำลังปิ้งย่างเป็ดลงไป
ลูกชายแม่เลี้ยงเป็ดหนึ่งโตมาเนี่ย
ย่างเป็ดพี่น้องอืมกินข้าวแรงกับเป็ดแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
บ่อยแม่ตอนเที่ยงแม่ได้กินลาบเท่ามาซะ
โอ้ยเท่าอันโอ้ยอ้อยเอามาแต่ ภายวันพุธท่านแต่มื้อนั้นแม่แอนใส่ตู้เย็นไว้
มันมาบูดบ่แม่
ย่าง บ่ได้เน่าเด่นยังได้ยังงามอยู่
อืม
บ่ได้ลาบได้เป็นเสร็จไม่ได้แม่แอนนะมาลาบ
โดยโดย
<laughs> มันไปอยู่ไปอยู่
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง ให้หวานขึ้นไปเบิ่งแบะนะ
กูได้เขาอยู่ทางเกาะปุ๊ สวัสดีพี่น้อง
ห้องหากัน
อืม
อ่ะที่เขาคือทีเดียว อ่ะกินเป็นไง
กิน
ผมบ่อยากห้องขาวเพราะว่า กินน้ำลายโพด
อืม กินอะไรมันขาดตอกเนาะ
ต้องยาวิตามินเข้าไปหนึ่งเข็ม
เส อยู่ว่าเจ้าของเทนเหมือนอาบน้ำ
บอมันก็พออยู่นะ
ที่พอมี่ว่าวนะ แต่หาปีที่แล้วผมในเฟซ ที่มาลูกอัน
อืม
เขาสโลมนำ
ฉันบอก จะมาถามลูกชายเป็นหยัง จากไหนเด้ออันนี้แต่ว่านี่สักคนเขาชะโลกในเด้อมึงนั่น
เก็บ
ให้น้องนี่
แต่ว่า
แม่คือเสียงสนั่นอยู่นะ
มันห้องหาลูกมัน
ลูกมันภาษา
ลูกมันไม่ได้ขาวมั้ง
อยู่แถวนั่นแหละสงสัยลูกอยู่นอกคอกผมทรง
ลูกมันก็ตอบอยู่นะ ลูกมาแอ้
เอาโทรศัพท์ไปเจ็บไปกินข้าวลูกแล้วเร็วลื่นๆปิ้งเป็ด
หนูกินแล้ว
กินถึงเมื่อไหร่
กินกันยัง กินกับเนื้อจ้า
พอไม่นี่เมื่อแรกนะเฮ้ย
เนี่ยจะข่าวมาเนี่ย
เขาเมื่อในใส่บอก
ลูกมึงนี่เสียงรถ
เป็นพ่อยไปไหน
เมื่อได้เมียอย่างเป็ดอยู่เมื่อจริงไหม
อืม
ลุงเทน
มันก็แสบอยู่
เอามาแม่ไปลำ
ทำบอแซ่บตัวตัวน้อยยังวะลุงวะ
อืม
นี่เผาให้เนี่ย
ลูกมันอยู่นอกคอกนะฮะนะ
มันเขาหาแม่บ่ได้บ่
เคลียร์นุกกระไหลครับเบิด
เล่นเสียงแห้งมันก็เสียงแห้งๆอยู่ลูกมันนะ
โอเย็นเด้
อ่า
ขึ้นไปเบิ่งก่อน
ยันออกนอก
อย่ามันออกนอกมันปะ
ช่างมันให้มันร้องไป
มันอันน่ะออก ขึ้นไปเบิ่งแม่ก่อนพี่น้องเอาเลยจะมากิน
กินข้าวลูกพักผ่อน
อืม
ข้าวเลยสิไปต่อ
เอาโคมหน่อยเป็นยัง
ขอบคุณทุกกำลังใจด้วยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพบกันจ้า
พี่น้องสบายดีพี่น้องกินข้าว ย่างเป็ดและขัวตั๊กแตนพี่น้องเอ้ย
กับข้าวเฮาก็มีอัน
แซ่บแซ่บพี่น้องตั๊กแตนก็พออีกครับ
เบิ่งกับข้าว
พลอยไว้แม่
อืม
ปิ้งเป็ดนะหัวตะกะแตนจ้ำแจ่วนะคะ วันนี้
อืม
พาไปเบิ่งลูกมึงเลยเลย
พาไปเบิ่งแบะก่อน
ญาติได้เคยเรียกมากก็ได้
อืม
ข้อสุดท้ายกับ
มี
ชายอยู่โคกเลยนะ
สงสารมัน
อืม
ใครอย่างข้อข้อปฏิป้าไปเห็นยังบ่นี่
สบายดี เอาไก่ก็ไปเลี้ยง ไก่บ้านก็เต็มแล้วค่ะ
พี่งานเขาบอกกินแบบอย่าง
อย่าเลย
น้ำคือว่ากินเลย
เขากินยังไง
ใครยกข้อก็เสียดาย
อย่างนะ
มันได้เลี้ยงแล้วเนาะ
แม่เอา
ก็คือไก่ฮะแหละ
อืม
หาของปลูกนะบัดย่างไหมเอ้ย
สร้างอย่างเดียวนั่นเลยฮะนะ
บ่ยากเหรอสะ
เรื่องควงในที่หนึ่ง
สะเคลียร์
สร้างมันควงหมดท่านแม่อยู่สร้างแล้วใส่เหลียง
อืม
ไม่บางเขาจะดำเนี่ยตะกี้น่ะ
เรื่องเขาสื่อคายปะเนาะ
ก็จะสร้างกัน
มันสะมันเขี่ยมันกิน
หักม่านหน่อยนะฮะอีกตัวหนึ่ง
อืม
เรื่องเขาสิหยกของเลยบ่เนาะ
เขามาทำอยู่เมื่อวานมาชื่ออยู่ละ
บ่
เอาไปขายแบะ
อืม
เขาอยากได้แต่บางโต
เอาไว้อัน
เอาเบิร์ด เมื่อวานน่ะเนาะ
หาย หึ
น้องฟิว
น้องพี่น้อง
ดู
ไป
บุกสามีนั่นไงจักไผ่บุจักกระจะ
โซ
โอ้ยมาโซ
อืมเขา
เจโซ
แต่ก็ยังเห็นอยู่ปางบุญกับทานนางกว่ายังใหญ่บ่แบ่นั่น
อืม กลับมามากิน
เต้นละเด็กน้อยละ
เองสิคายโยก
เลย
ผู้กระเทยนะอยากขายใส่ห้องอีเอื่อยเลยเอาเบอร์โทรไว้
บ่เลย
อืม
ได้ไหมไง
<laughs>
เขาอยากอยากขายแล้วก็เลยว่า
อืม
จักติดต่อว่ายังไงเนาะ
แม่นนะ
ก็เลย
เราจะดำหมกกินมาเฮ้ย
ล้างๆอะไรแบบนี้
กินกับตำแตงแล้วบ่จักเจดำ
มึงกินแต่ตำหมักแตงไงจะดำมึงสิตายดอก
ยังคุณมือ
อืม
อีแม่บ่ถึงอัน
อืม
ย่างเป็ด
ยังกับไม่ไหมยัง
ยับเข่า
แม่
กับไม่ไหม
ที่มันใหญ่
บ่ได้กินข้าวแล้วแม่กินข้าวอิ่มแล้ว
บ่กินเป็ดบ่อีแม่
ตำแตงกับ
เทะ
เดี๋ยวเราจะกินแต่ปนปลาทุกวันเลย
ตำแตงกับปิ้งปลา รับออก สิมาพอได้
วันเกิดอันผ่านมาเป็นเดือนแหละ
อืม
คุณจะมาจัดย้อนหลังใช่ไหม
อืม
กุมภามีนาเมษา
อืม
จัดไป
จัดไปเตรียมตู้ลำโพงไว้ให้ดี
มาชื่อใหม่แล้ว
เอาขึ้นมาแล้ว
ปีนี้มาไหวแล้วเราแม่เป็นอย่างจังหวะกันเนาะ
อืม
ตุอ่ะ
แม่น
มันลงหายลงง่ายจ้ะ
มันจวนแหละเนาะ
พี่หนานะผูกแค่ลูกนี่นะฮะวันที่สิบเจ็ดนะ
อืม
สิบเจ็ดเมษายนนะ
โอ้ไปแล้วก็ปีมากับผู้หักโชค
กูรายงานใช่ไหม
เหนื่อยไหม
งานงานจ่ายบ่
รายงานก็สั่งนะ
งานไผงาน
จะพูดงาม
ตั้งใจ ตั้งใจสิเหตุ
นี่ปนักการเหรอ
งานไผงานมัน
ปลาตั้งป้าแต่มันเป็นพันธุ์ใหญ่อะ
นี่เขาบอกไปนั่ง
ตัวขาวๆ
ไม่ว่าอย่างค่ะลุงชาย
แม่นั่งเพชร
ดู สบายดีพี่น้อง
แล้วจอกอีแม่นะ
เฮ้ยทำกินน้ำได้นะ
จอกแม่ไปกินไปได้นะผมงุมไว้อยู่
สบายดีสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ย
แม่กินไปแล้วประจำ
เลย
แม่ก็กินแบบบ่จงเลยเนาะแม่เนาะ
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
บริโจมจ้ะ
ข้าวแรงพี่น้องกินข้าวแรงย่างเป็ดมื้อนี้
มือนะภาพเห็นมันแล้วมันจะกินนั่น หนังปลา
เนี่ยเนี่ยขึ้นราคาแล้วก็มามุง
จะมาทำอย่างออกมาแล้ว เอ้าคนเฮ็ด
เนาะ
อืมผลเห็ด
อ้าวลืมบ่
แม่กินอยู่โปนเฮ็ดนี่
อืมยามแม่ก็บอกกินน่ากินอิ่มนะ
นี่แม่กินอยู่ผู้ชาย
ถ้าผู้ชายนั่นกินอิ่มกับสูชนนะ
ปวดเห็ดกินปีกเป็ดกับกินกินกับทราย
เออ
บอกว่า
ต้องกินข้าวอิ่มเลยเด้
อิ่มแล้วก็สูเนาะ
เอาหน้ากระถูว่าแม่
แม่น
มันดู
ผู้ชายได้อิ่มไปได้ก็บ่ถอย
แม่ปล่อยพี่น้อง มุ้ยผู้ใดอยากอัน
บุญบ้านคือหมื่น
อันนั้นเพิ่นเนี่ยว่าเนาะ
อีดูคุณนายบ่เนาะ
แม่
โอ้ย
มันมาเจ็ดจีมั้ง
บ่ อืม
มีลำเรื่องนะ
เกลือฉันอะไรนี้เขาว่า
บอจะแซ่แม่เตะนะเฮ้ย ลืมห้องเอาไปกินในน้ำเฮ้ยเหรอ
มันก็ไปละพวกมันเหรอ มันจูดบางไฟบุญเจ้าเห่า
ดูอ่ะ
เออก็จะฟังไทยฮะ
เมื่อก่อนมันก็มันก็ไปกินกับพวกเจ็ดสี น้องปลาเจ็ดสี
ที่แรกเนี่ยเขาที่แรกเนี่ยเขาจัดบ่ได้ใหญ่
นางบุ่มนะ
เลย
อืม เออมันผัดชนิดขนมกันอยู่กับเจทีเนาะ
อืม เอ้า
อืม
มันก็มีเจ็ดสีนะเหมือนเจ็ดสีจะเป็นละนำ
อืมอืม
อืม
หมู่ของหมู่แล้วก็หมู่ของหมู่แม่
มันก็หมูคือเฮาเลยแม่
แม่ ติดต่อกันเนาะ
แม่คือแม่ไปกับลูกทำไมเว้ย
อืมหมอติดหมูติดหมอต่อกัน
โอ้ย
เพื่อไปบ้านน้ำหวามื้อนั่นน่ะ
อืม
มันบอก
หมู่ของหมู่และของหมู่อีกบ่
เฮาก็บ่ได้
ว่าเนี่ยมันมาแหวะยก
นางผู้ยายน้ำท่อมนะบอก
น้องกลุ่ม
อืม
นอก
พูดพูดพูดละ
นอกคอเจ็ด
ไปไปก็ยังมาหมักอยู่ตั้ง
อืม เรื่อยไปบนไกล
เอาแบบบ้าง
ไปเบิ่งลูกมัน
นั่นแหละมาเมื่อกี้ได้ยินเสียงที่ว่าได้ยิน
แม่
มาไหมมานั่ง
เสียงร้องเมื่อกี้นะ
เขาเขาเขากินนึงมาแล้วมันเขา
ลูกมันน่าจะออกข้างนอก
เค็มมันมากินเลย
จากนะอ๋อกินเลย
อืม
ถ้าสิคล้ายกับเสียดายว่ะ
เขาออกมากินบ่ มันกินในโต๊ะเนาะ
โอเคไหม
สงสารมัน
ลูกสาม
แบบ เลี้ยงมาแล้วก็ได้
ของข้าว
ถ้ามันหมดแสงกินของปลูกมันเท่ากับแพงเลย
อืม
ไม่ได้ของปลูก
มันมีของโตกินผัดของคนอื่นมากิน
แม่น
อืม
ผักของกรุงเทพ ใบรังจืดน่ะกำลังงาม
ว่า ทีมงามผลามากินมันก็สิได้เจาะๆเลยเนาะ
อืม มะพร้าวกินหน่อยมันปลูกขึ้นกำลังงามเอาอยู่ละ
อ่าไปไปเชยไปแล้วบ่
เอาข้าวไปได้เลย
งัวนั่นนะ
อืม
มันกำลังส่งใบใหม่แล้ว
แสบมันทำว่าแสบตอนตัวน้อย
กำลังออกใหม่
อันนี้
แม่น
ยังจืด
แม่มัน
กำลังสวยกำลัง
มันไปในสวนมันก็เห็นมันมันหาทางเขาไรมันจืดเบะ
ออกใหม่
เออ
นะ
สี
เห็นมันเดินเบียดป่ะ
อืมมันก็เดินตู้แม่ตู้มันมาประตูก็รุด
มันเดินเบียดอ่า ถู
เขาได้ได้ไหมบัดนี้
เฮ้ยบอกงัวเฮ้ยบอกงัวสาครครับอยากกินน้ำมาใครประตูเข้ามาหลัง
อืม
เออประตูหูอะไรล่ะเออบ่ได้ยากนะ
เออ เขามาเองแล้วเนาะ
เอามาเองเอา
มาเลยลอย
น้องเคย
แล้วได้อีรอทางนี้ ได้หลายคำเนาะ
มันสิหายไปผัดโอ้บ่หายดอก
แพงเนาะอะไรเด็ก
อืมไปให้น้อง
อะไรเด็กมันแพง
ได้อยู่น้ำกันล่ะ
น้องน้องน้อง
หายแต่บางโตแหละ ตัวใดกินข้าวสิคายมันออก
เขาบอกขายปลา
มาเพิ่มมา
ของปลาแข็ง
มามา เอาเอ้ย
เชิญค่ะมาดาม
ยังไงมาเกิดแบบคือบ่เห็นมีเงินบ่
แม่ แม่เตรียมเลยแม่
เอ้า
หนึ่งหมื่นมื่นนะ
อืม
หนึ่งหมื่นกี่ผูกแค่ลูกเคย
อ่ะ
เพื่อนเคย
อืมอืม ลบแล้วตามเมื่อวะ
เฮ้ยโอ้ยชาวไทย
ยังแม่
อืม
ผูกแค้นมันเกิดอีกแล้วแม่เอ้ย
อืมอืม
มันเกิดย้อนหลังค่ะ
เสื้อนภายแหน่เสื้อนมาหลายๆ
เบอร์เซอร์ไหม
อ๋อมิถุนายนก็
กิน
วัน
มาดามมา
แต่ซุมเฮานี่
เกิดหนู
นะแม่
แหละแม่เอ้ย
แล้ว
มีแต่ในครอบครัวบอกว่า
อืมแล้วยังมีที่นาป่ะ
เดี๋ยว
ไปไหน
เดี๋ยวก็วันเกิดอีเอื้อยอีกโอ๊ย
อืม สามมิถุนาเคนกรกฎาน้ำสิงหา
อืมมินกันยา
มือกันยาโอ้ต่อเนื่องตลอดเลย
เบื่อมากเลย
มีทุกเดือน
มันเกิดมีทุกเดือน
พฤษภาคุณอาเทนมาย้อนหลัง
อ้าว
มีทุกสิบสองเดือน
เมษาน้องอ้วนมา
ครบเลย
อืม แต่ก่อนปีใหม่มาได้เกือบทุกเดือนเลยในไล่ไปนี่ จนถึงกลางกลางปีอยู่แหละ
ครับ
เค้กก้อนมะพร้าวมะพร้าวมะพร้าวสด
อ่า
เค้กมือ
บอกมาได้ฟัง
ของ ของนั่นนะ
มันก็ไม่วันเพิ่นขายขีดจังได
ที่ว่าที่เขาสั่งให้นะของเราไม่รู้
นายกินตะแตนเพิ่น
อีแม่อยากได้นี่
อืม
บ่เขาบ่อยากเพิ่น
ยังไงแม่
อันนี้บ้าน
สงสัยอีแม่แสบเลย
ก็พอกินอยู่แซ่บ
ยัง
ยังแม่
อืม
อ่ะขีดละสี่สิบบาทแม่อันนี้เนาะ
ว่ารอตักแตน อืม
แม่อยากยังแม่
บ่ได้อยากหยังว่าถามเพิ่นขายว่าจังได
อืมสอง
จากแต่นี้
มันเขาจะเอาคล้ายไข่มันแม่เอ้ยมันสามขีดพันหนึ่ง
กินรอดแม่กินรอด
ก็ถามว่า
กินอย่างนั้นน่ะแม่ก็กินอยู่ว่าว่า
แม่ก็ถามว่าขายแบบ
สองขีด
พื้น
หามัน
ไหน
ประมาณ
ไกลอีแม่บ่เทิงเอายับมา
เขาขายเขาขายทงละทงละแปดสิบบาทแม่
อืมเถิง
งานเติบได้แบ่งไม่หายพี่เนาะ
แล้วสองขีดกว่า
นั่นแหละสองขีดกว่าแม่ก็ถามว่าขายเขา
จะขีดก็ซื้อนะ
เถอะสี่
ขายแบบไหน
สี่ขีด
กินเหรอไปเลยกินไปแล้วสองขีด
อืม
บางข้อกินอยู่แม่แปดสิบบาทเนอกเพื่อที่เลี้ยงได้
เนาะ
ไม่ขีดละสี่
แม่น
เดี๋ยวมากินเอามาเลี้ยงตายเบิ้ลน่ะ
กิโลสี่สิบกิโล
แม่น
เลี้ยงต่างแดด
สี่ร้อยอ่ะ
ตายเบิด
ไปก่อน
มันฮ้อนเกิน
พี่น้อง
ในบ้านถ้าพูดนั่นตั้งหลายกิเดะดอกเลยนะ
อืม
มันถึงช่วงฮ้อนบัดเฮา
ตามเพเนี่ยนะป้าด
ดูแลมันบ่ได้
เรียกไปบ่มีตัวเดียว
เออมันออกแล้วบ่ของเรา
เออหน้าเราเลี้ยงขังคนใด
ที่บ้านเราก็เลี้ยง
ว่าง่ายๆต้อง
อืมเราเลี้ยงแต่เฮิงเนี่ยตั้งแต่อากาศบ่ทันฮ้อน
ต้องมีห่มน้ำ
อืมอันนี้
อืม
โฮมนะซ้ายขังเทียงเนื้อน่ะ
อืม
ไปไปเบิ่งว่าบ่มีจะโต
เฮาก็สิเลี้ยงคือกันนั่นแหละบัดมีหยังมีหยังก่อน
มันฮ้อนโพด
อืม
พวกนั้น พวกลูกตาสว่างพวกอะไรพวกช่วงจัวอะไรเลี้ยงหมดเนาะ
แต่ว่าต้องต้องมีสวนกล้วยได้ปะ พอมันกินใบกล้วย
พวกตะลึกอ่ะเออ
อืม
แต่เราเลี้ยงแต่คันนี้แหละ
ใบกล้วยใบพร้าวเขาจะเอาให้กินนะ
โดย
ใบอ้อย
ลูกตาสว่างเลี้ยง
เออใบอ้อย
ลูกตาเนนเหรอ
ใบหญ้าใบหยังต่าง
ก็คือบอกโทรศัพท์
ใบมะพร้าว
อืม
ไม่กว่าไปครับ
มันกินใบตาลอยู่วะเนาะ
มันแข็งเกิน
จังหวะเด้อไม่แข็งนะ
อีเอื้อมนก็พูดไปเนาะ
เจ๊ดำ เทใส่เหยือกมาหน่อยเฮ้ย
อาจารย์ทำไว้ให้มันหลบร้อนอ่ะโอเคได้คุมข้างบนอ่ะให้มันวิ่งให้มันหลบมัน
อะไรอ่ะ
เทใส่เหยือกออกมา
เย็นมันก็ ลงไปหลบข้างล่างเพราะใบมันใหญ่
เออจานแบ่งไปได้ไหมเนี่ย
คุณอาปรุงหน่อยเด้อคุณอา
แบ่งใบจานนะ
ควายเชียงได้ไหม
พอเท่ากินหน่อยเดี๋ยวจ่อยตรงนั้นมันมาออยหัก เบิ่งแล้วเราจ่อยหักใหญ่แต่ท้องว่ะว่ะ
ลงพุง
อืม
สาไทย
ให้ซักยาอืมมันบ่ได้เป็นหยัง
อืม
หักเหมือนน่ะยามมันสามารถหนาตกจะเสาะอยู่
นะสาวหน้ามองบ่
ไปซื้อเมื่อได้
มันเพลียคนน่ะว่าเพิ่นว่าเจะคองนี่มัน
อืม
วัคซีนกับสามขีดเออสามเข็ม
ฮ้อน เสียเหงื่อหลาย
นอนลง
อ่ะน้องใช่
นอนลง
มาทาง
น้องน้องน้อง
นอนคือเหรอ
มันบ่ได้เหมือนอะไรเว้ย
มาลูก
งานเค็ม
อืม
มาต่างกันกับซีนซีนหางโดนบังคับ
เปิดอยู่
แม่ไปเค็มเนี่ยเค็มน้อยปัญญาไปเค็มใหญ่ปัญญา
ได้เลยพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี
ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเนาะสุขสุขคนขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอม
มื้ออื่นวันเกิดอีกเลย
ครบรอบกี่ขวบลุง
เมนต์พี่น้องเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
สี่สิบบ่
มื้ออื่นวันเกิด
น้อง
อืม
พ่อน้องเทนพี่น้องเนาะ
โดยโดย
โอ้ยครบรอบจักขวบจักขวบเลยลุงลุงเทน
ไวไว
สามสิบเก้า
ฮะสามสิบเก้าโอ้โหเลขสวยด้วยนะ อย่าลืมซื้อหวยด้วยเด้อเนาะ
สามเก้าย่าง
สี่สิบแล้ว
ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนพี่น้องเนาะ
เฮ้ยพอน้องเทนน่ะยังหนุ่มกว่าพวกไอ้เจ๊ก็เรา
โดย
เฮ้ยกับเรานะสี่สิบเรา
อืม
พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้สำบายดี